สวัสดีค่ะ ชาววันศุกร์มาเช็คดวงการงานการเงินกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ที่การงาน พลังงานใบแรกที่จารย์จับได้คือสี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญการงานมั่นคงนะคะ การงานเจริญรุ่งเรือง แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับธุรกิจส่วนตัวอย่าเพิ่งขยับขยาย อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ ตอนนี้ธุรกิจไปได้เรื่อยๆ ธุรกิจมั่นคงนะคะ แต่ว่าถ้าท่านเห็นว่ามันเจริญรุ่งเรือง แล้วมันจะไปได้ดีแล้ว แล้วท่านขยายอาจจะมีปัญหา ให้พยายามรักษานะคะ ให้ทำสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งขยับขยายอะไรค่ะ พลังงานใบต่อไปจารย์ขอจับเพิ่มนะคะ ขึ้น ราชาถ้วยค่ะ ราชาถ้วยคือถ้าท่านขยับขยาย ท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคที่ท่านคิดว่าท่านจะทำได้ แต่พอทำจริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านประสบการณ์ ด้านความรู้ ด้านความพร้อม แรงงานทุกอย่างเรายังไม่พร้อมเนี่ย ทำให้เราจะเสียเงินไปเปล่าๆนะคะ ไพ่ใบนี้ ถ้าเป็นงานประจำงานรับราชการ ช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกับว่าไปเจอเด็กเส้นเด็กสาย ทำให้เรารู้สึกเครียด ทำให้เราไม่สบายใจ ทำอะไรไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในระดับไหนก็ตามนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกเลยว่าท่านมีโอกาสที่จะเจอเด็กเส้นเด็กสายค่ะ ใบต่อไปเป็นไงคะ ใบต่อไปขึ้น Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune เป็นกงล้อชีวิตกงล้อสมบัติ คือท่านจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ ต้องใช้เวลารอเวลาสักหน่อยนะคะ ปรับความเข้าใจกันหรือให้เวลาช่วยเยียวยาสิ่งที่เราไม่เข้าใจ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา ถูกกดถูกบีบบังคับนะนะคะ ก็สิ่งนั้นถ้าเราใช้เวลาปรับกันแล้วมันจะผ่านไปได้นะคะ ถ้าเป็นงานประจำหรือว่างานรับราชการที่ที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็รอเวลานะคะ รอเวลาให้ทุกอย่างพร้อมก่อนแล้วถึงขยับขยายค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงินนะคะ ขึ้น The World ค่ะ อุ้ยเช้าวันศุกร์ร่ำรวยเฮงๆปังๆเลยค่ะ The World นี้การเงินดีมากค่ะ การเงินเข้ามือตลอดนะคะ รายรับเยอะ รายจ่ายน้อยนะคะ เป็นช่วงดีๆ เพียงแต่ว่าถ้ามองไปถึงการงานมีเงินแล้วอย่าเพิ่งลงทุนนะคะ นอกจากนี้อาจจะหมายถึงว่าท่านอาจจะได้รับเงินจากต่างถิ่นต่างแดนด้วย มีคนทางไกลส่งเงินมาให้ใช้นะคะ เป็นไพ่ดีนะคะสำหรับชาววันศุกร์ ต่อไปอาจารย์จะจับไพ่สามก๊กเป็นไพ่แนะนำนะคะ ว่าจะได้ไพ่อะไร ได้ไพ่ว่าเตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมไพ่จะบอกว่าท่านเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถก็จริงนะคะ แต่การใช้งานคนนะคะ การดูคนท่านอาจจะดูผิดได้ เพราะฉะนั้นให้ใช้คนให้เป็น ใช้คนให้เหมาะกับงาน ใช้คนให้เหมาะกับความสามารถ และให้คำนึงถึงจิตใจของคนอื่นด้วยนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ให้คำนึงถึงจิตใจถึงความรู้สึกของกันและกัน อยู่กันแบบพี่แบบน้อง แล้วเราจะมีความสุขในการทำงานค่ะ อาจารย์จบการพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับชาววันศุกร์ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ